ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ สิบ อันดับพระรูปหล่อยอดนิยมของหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจนฺโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่พระมหาศิลา สิริจนฺโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน ท่านเป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งแห่งภาคอีสาน ที่มีวัดปฏิบัติดี สมถะเรียบง่าย เสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากประชาชนทั่วทุกสารทิศในขณะนี้ ด้วยความที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกพื้นที่อย่างรวดเร็ว ซึ่งในแต่ละวันจะมีญาติโยมจำนวนมาก เดินทางมากราบนมัสการท่าน รับฟังธรรมและปะพรมน้ำพุทธมนต์เสริมสิริมงคลอย่างไม่ขาดสาย นอกจากท่านจะมีความแตกฉานด้านพระปริยัติแล้ว ยามว่างจากวัดปฏิบัติประจำ ท่านยังออกธุดงค์ปลีกวิเวก ไปตามป่าเขาลำเนาไพรในหลายจังหวัด และเคยเดินธุดงค์ข้ามลำน้ำโขง ไปยังภูเขาควายประเทศสปป.ลาว พร้อมกับครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสานอีกหลายรูป วัตถุมงคลของท่านกำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน มีราคาเช่าหาเปลี่ยนมือแพงเกือบทุกรุ่น ถึงแม้จะเป็นพระที่สร้างใหม่ มีทั้งเหรียญ มีรูปหล่อพระผง และนี่ก็คือ สิบ อันดับพระรูปหล่อ รูปเหมือนยอดนิยมของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจนฺโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ในชุดที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง รูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจนฺโทออกวัดธาตุประทับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระครูศรีธรรมปารคุณเจ้าอาวาสวัดศรีโพนทอง ท่านเมตตามอบระฆังทองเหลืองที่หลวงปู่ศรีมหาวีโรใช้ตีสมัยที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าศรีโพนทอง ให้ท่านพระอาจารย์ชัย ซึ่งเป็นศิษย์เอกในองค์ของหลวงปู่พระมหาศิลา นำไปหลอมเพื่อสร้างรูปหล่อรุ่นนี้ สร้างเนื้อทองระฆังทั้งสิ้น ห้าร้อย องค์ โดยเป็นเนื้อทองระฆังกะไหลเงิน ห้าสิบ องค์ และได้นำทำการเจาะรูเพื่ออุดมวลสาร เกศาฟันของหลวงปู่จำนวนอีก ห้าสิบ องค์ ถวายหลวงปู่ทั้งสิ้น สี่ร้อย องค์ ท่านก็บรรจุมวลสารของท่านเองไว้ที่หน้าตักขององค์พระ หลวงปู่ได้เสกและอุดผงด้วยมือทีละองค์ โดยมวลสารหลักท่านได้อุดผงเหล็กไหล ว่านโพง นวดหงและเกศาของท่าน ว่ากันว่าดีทางมหาอุดและค้าขายร่ำรวยของรุ่นนี้ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับ รุ่นนี้ก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สอง รูปหล่อโบราณเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปหล่อเลื่อนยศหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทเป็นการสร้างพระที่สำเร็จขึ้นในวันเดียว ตั้งแต่กรรมวิธีกำหนดฤกษ์ยามวันดีและพิธีสงฆ์ครั้งยิ่งใหญ่ เริ่มจากให้ช่างได้เผาพิมพ์พระเพื่อเตรียมเททองชนวนมวลสารจากทั่วทุกสารทิศ ซึ่งนับประเมินค่ามิได้ มีหลวงปู่เป็นประธานเททองและหลังจากเททองเสร็จจึงได้ทุบเบ้าเททองออกนำองค์พระมาตัดช่อแต่งผิวเพื่อตอกหมายเลขและโค้ดและนำเข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกในมณฑลพิธีครั้งยิ่งใหญ่ มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และองค์หลวงปู่เป็นประธานในการพุทธาภิเษกในครั้งนี้พร้อมกับพระมหาเถระผู้ทรงคุณอีกหลายรูปเสร็จแล้วจึงนำออกมาแจกจ่ายให้ผู้ร่วมบุญโดยไม่ได้เปิดให้จองหรือสงวนประโยชน์แด่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยรายได้ทั้งหมดน้อมถวาย ให้วัดเพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ ต่อไปตามดำริของหลวงปู่และคณะกรรมการของวัด การจัดสร้างมีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า องค์ สร้างตามปริมาณของมวลสารชนวนมวลสารหมดก็หยุดสร้าง ต่อโค้ดรวยที่ใต้ฐาน ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นขึ้นไป อันดับที่สาม รูปหล่อเบตงสอง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปหล่อเบตงอีสานเนื้อนวะรุ่นนี้อุดผงมวลสารพระกิ่งวชิระโสพลนยาน หลวงปู่ศิลาเป็นประธาน ซึ่งมีพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดรูปร่วมปลูกเสก มวลสารผงอุดก้นมากมายอาทิ พระผงแหวกม่านหลวงพ่อกลวย พระหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดปีสองสี่เก้าเจ็ดพระปิตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนพระกุนาดูลเป็นต้น ส่วนมวลสารพระหล่อก็มีส่วนผสมเช่นปิดตาพังพระการปีสามสองขั้วน้ำมันเสือ เหรียญ อรกะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองเหรียญหลวงพ่อกลวยรุ่นสาม แหวนหลวงพ่อกลวย ตะกรุดพระนารายณ์แปลงรูปพระอาจารย์นอง เหรียญหลวงพ่อทารุ่นสองวัดพเนียงแตกเหรียญระฆังหลวงปู่ฟั่นอาจาโล เป็นต้น เนื้อนวะเต็มสูตรอุดมวลสารการจัดสร้าง สามพัน องค์ ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นขึ้นไป อันดับที่สี่ รูปหล่อรุ่นสองก้นกลวงหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ออกวัดธาตุประทับ อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยดำริของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท สร้างเพื่อใช้แจกแก่ลูกศิษย์ที่มาร่วมทำบุญโดยหลวงปู่ให้ทำเป็นก้นกลวงเพื่อจะได้อุดมวลสารของท่าน นับเป็นรูปหล่อที่จัดสร้างจากวัดธาตุประทับโดยตรงเสกอุดแจกจากมือของหลวงปู่ให้ลูกศิษย์ทั่วสารทิศจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นอีกรุ่นที่หลวงปู่ท่านได้ทำด้วยตัวท่าน ด้วยความพิเศษที่มวลสารมีทั้งผงตะไบผ้าเก่า เศษแผ่นตะกรุดเก่าเม็ดแร่ผงว่านสีผึ้งต่างๆซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปเพราะท่านอุดไปแจกไป ตามแต่ที่ผู้ที่มาร่วมทำบุญ ซึ่งมีความหลากหลายแต่ก็เป็นมนต์เสน่ห์ของรูปหล่อรุ่นนี้ ซึ่งจำนวนการสร้าง รวมเพียง หนึ่งพัน องค์เท่านั้น ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักพันขึ้นไป อันดับที่ห้า รูปหล่อเบตงอีสานหนึ่งหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ออกวัดธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ด รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รูปหล่อรุ่นนี้ถือเป็นวัตถุมงคลยุคต้นของท่านที่สร้างน้อยและหายากซึ่งหลวงปู่กำกับการสร้างเองทุกขั้นตอน รูปหล่อสวยล้ำพิจารณาง่าย หน้าตักอุดผงและพ่นสีสเปรย์ทับ รูปหล่อรุ่นนี้จะไม่ค่อยเห็นทั่วไปและพบเจอน้อยมาก โดยหลวงปู่ท่าน ออกแบบและเสกให้เหนือโลกซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะไม่เหมือนใครท่านคุมจีวรอมเสกในปากของหลวงปู่ทั้งคืน ตำนานการสร้างรูปเหมือนขนาดห้อยคอที่ทำตามวิชาและตำราการหล่อโลหะ เริ่มจากการหามวลสารโลหะอาถรรพ์เครื่องทองโบราณทุกชนิดที่หลวงปู่ท่านสั่งให้ตามหาและท่านกำกับเองทุกอย่าง กว่าจะหาโลหะธาตุได้ครบถูกต้องตามสูตร กว่าจะได้มานำพีล้างอาถรรพ์เสกซัดด้วยว่านยาหลอมเป็นมวลสาร พอหลอมเสร็จแล้วก็ทำการหล่อด้วยวิธีแปลกแบบโบราณ จนสำเร็จได้เป็นองค์ออกมา หลวงปู่ท่านจึงบรรจงบรรจุพุทธคุณวิชาอาคมทุกสรรพวิชาที่ท่านเรียนมาทุกตำราใส่ลงไปในรูปหล่อรุ่นนี้ จำนวนการสร้าง หนึ่งพันสิบหก องค์ ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักพันขึ้นไป อันดับที่หก รูปหล่อปั๊มรุ่นกายทิพย์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ออกสวนสงฆ์แกเปะวัดโพศรีศาสตร์จังหวัดกาฬสินธุ์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รูปหล่อปั๊มรุ่นนี้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกสมโภชปียอดทองคำและอัญเชิญทองคำหุ้มปลียอดพระธาตุพนมท่อนที่สาม ณ ลานพระธาตุพนมวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนมจังหวัดหนองคาย วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาคณะทีมงานได้นำเข้าไปไว้ในใจกลางขององค์พระธาตุพนมอาทิเช่น เหรียญมังกรคู่รุ่นรวยทันใจรูปหล่อปั๊มรุ่นกายทิพย์ เหรียญรุ่นมหาโชคพระปิดตาปลดหนี้และพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ด ประกอบพิธีพุทธาภิเษกและพิธีธรรมเจริญพระคาถาพุทธาภิเษกแล้วหลังจากนั้นคณะทีมงานก็ได้นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา มาเข้าพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกนวราตรีณพระอุโบสถวัดโพศรีศาสตร์ตั้งแต่คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายนในปี หกสาม เป็นเวลา เก้า วัน เก้า คืน การก่อสร้างก็มีหลายเนื้อ ส่วนราคาเช่าหา ก็เริ่มต้นที่หลักพันขึ้นไป อันดับที่เจ็ด รูปหล่อโบราณรุ่นฟ้าลั่นหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท สวนสงฆ์แกเปะวัดโพศรีศาสตร์จังหวัดกาฬสินธุ์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปเหมือนหล่อโบราณรุ่นฟ้าลั่นนี้เททองหล่อโบราณเนื้อนวโลหะผสมเนื้อสำริดของพันปี ความพิเศษของรูปหล่อรุ่นฟ้าลั่นนี้ก็คือได้ผสมชนวนมวลสารเก่าของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล และหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วที่ทันยุคที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้ นำมาหลอมลงไปด้วยพิธีเททองหล่อนำฤกษ์เต็มจำนวนในวันเสาร์ ห้า ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า ได้รับการอธิษฐานจิตบรรจุพุทธาคมปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ซึ่งในขณะที่หลวงปู่ได้เข้าญาณสมาบัติอธิษฐานจิตประจุพุทธาคมบริกรรมคาถาภาวนาอยู่นั้น ได้เกิดมีพายุฝนฟ้าคะนองและมีเสียงฟ้าลั่นตลอดเวลา หลังเสร็จพิธีกรรมท่านได้กล่าวว่า บูชาติดตัวไปแล้วสำหรับรุ่นนี้จะมีเทวดาคุ้มครองดูแลรักษามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่เกรงกลัวและ คนและภูตผีปีศาจทั้งหลาย พลิกฟื้นชะตาที่ร้ายให้กลายเป็นดีเป็นโภคทรัพย์ร่ำรวยนักแล จัดสร้างเป็นเนื้อโลหะผสมสำริดขอมพันปีสร้างจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย องค์ ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักพันขึ้นไป อันดับที่แปด รูปหล่อฐานภูเขาหลังเตารีดเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท สวนสงฆ์แกเปะจังหวัดกาฬสินธุ์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปหล่อฐานภูเขาหลังเตารีดเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรก จัดสร้างในราวกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยถือเป็นพระยุคต้นและยุคหลัก ในทำเนียบของหลวงปู่ทั้งจำนวนการจัดสร้างที่ชัดเจนและไม่มากจึงเป็นที่นิยมในการเก็บของนักสะสมสายของหลวงปู่ศิลา จัดสร้างในวาระที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูปลัดวชิระโสพลนยาน วิมลศิลาจารย์วิสิทธิ์ไพศาลศาสนจิตจาธร พระรุ่นนี้มีการอุดกริ่งอุดผงมวลสารหมื่นหิน การจัดสร้างในวาระเลื่อนสมณศักดิ์ของท่าน วัตถุมงคลรุ่นนี้มีการตอกโค้ดตอกหมายเลขทุกรายการ จำนวนการจัดสร้างชัดเจน มีการจัดสร้างหลายเนื้อส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักพันขึ้นไป อันดับที่เก้า รูปหล่อรุ่นคหบดีเศรษฐีมหามงคล รวยโกฏล้านหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท แห่งสวนสงฆ์แกเปวัดโพธิศาสตร์จังหวัดกาฬสินธุ์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ กล่าวครั้งปฐมบทแห่งรุ่นรวยโกดล้านนี้สืบเนื่องในวันเสกนำฤกษ์เหรียญมหามงคล เจ็ดสิบเจ็ด หลังจากที่องค์หลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสร็จแล้ว คณะศิษย์และผู้สร้างได้น้อมถวายภาพรูปเหมือนขององค์หลวงปู่ขนาด สามสิบคูณสี่สิบ นิ้ว หลวงปู่ท่านเห็นภาพนั้นแล้วท่านได้เปรยว่า ข้างหน้าให้เอารูปนี้เฮ็ดเหรียญเด้อ แล้วหลวงปู่ท่านก็ยิ้มและหัวเราะ ต่อมาโอกาสอันสมควรคณะศิษย์ผู้จัดสร้างเหรียญมหามงคล เจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้ขออนุญาตองค์หลวงปู่จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาอีกรุ่น ประกอบด้วยรูปหล่อลอยองค์ขนาดห้อยคอและเหรียญ และหลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาตั้งชื่อวัตถุมงคลรุ่นนี้พร้อมกับเขียนด้วยลายมือของท่านเองว่ารุ่นรวยโกดล้าน ซึ่งพิธีอธิษฐานจิต หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตเดี่ยวณสวนสงฆ์แกเปะจังหวัดกาฬสินธุ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนการจัดสร้างชัดเจน มีการจัดสร้างหลายเนื้อ ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักพันขึ้นไป อันดับที่สิบ รูปหล่อลอยองค์รุ่นบาทเงินล้านหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท สวนสงฆ์แกเปะวัดโพธิศาสตร์จังหวัดกาฬสินธุ์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากตำนานรูปหล่อลอยองค์ของหลวงปู่หมุนสู่ตำนานรูปหล่อลอยองค์ของหลวงปู่มหาศิลารูปหล่ออุ้มบาทหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทรุ่นบาทเงินล้าน ซึ่งออกแบบสร้างถวายโดยคุณศิระเมศวน รูปหล่อรุ่นนี้ปลูกเสกสองพิธีจัดสร้างน้อย นำถวายหลวงปู่เยอะเป็นพระดีที่มีใบอนุญาตขอสร้างเจตนาดีพิธีชัด เพื่อบำรุงเสนาศาสนะและร่วมสร้างพระธาตุหมื่นหินที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์โดยถวายปัจจัยหลวงปู่จำนวนหนึ่งล้านบาท จำนวนการจัดสร้างมีเนื้อเมฆพัดสร้าง สองพันห้าร้อย องค์ เนื้ออาบาก้าสร้าง สองพันห้าร้อย องค์ เนื้อทองคำสร้าง หก องค์ ใต้ฐานอุดผงพุทธคุณพิเศษที่ใช้สร้างสมเด็จหมื่นหินทุกองค์ เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสม พระมีประสบการณ์ตั้งแต่ตอนที่ปลูกเสกแล้ว ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักพันขึ้นไป ครับและนั่นก็คือสิบอันดับพระรูปหล่อรูปเหมือนยอดนิยม ของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ในชุดที่หนึ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ